ตั้งแต่คุณพีทไปช่วยตามหาพิมพากับบัวบูชาให้เนี่ย คุณท่านน่ะให้ความร่วมมือในการกายภาพบำบัดอย่างดีเลยนะคะ
ตอนนี้นักสืบที่ผมจ้างเนี่ย เขากำลังพยายามตามหาให้อยู่นะครับ ถ้าคุณพ่อกำลังใจดีแบบนี้ อีกไม่นานก็คงหายแล้วล่ะครับ
คุณพีทค่ะ คุณเดินให้มาตามค่ะ
ครับพี่ติ๊ก ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้มานอนด้วยนะครับ
เป็นบุญของเรานะคะคุณท่านที่คุณพีทน่ะยังมีเลือดของคุณท่านอยู่บ้าง คุณท่าน กระดิกนิ้วได้แล้วเหรอคะ ไหนลองทำให้ป้าดูอีกทีสิคะ คุณท่านกระดิกนิ้วได้จริงๆแล้วด้วย คุณพีทคุณพีทคะ อะไรคะคุณท่าน ป้าไม่เข้าใจค่ะอะไรคะ ฮะ เอ้า หรือว่าคุณท่าน ไม่ต้องการให้คุณพีทรู้คะ เอาอย่างนี้นะคะถ้าคุณท่านไม่ต้องการให้คุณพีทรู้ คุณท่านลอง ร้องออกมาหนึ่งครั้ง หรือว่า คุณท่านไม่ต้องการให้คุณเดือนรู้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ป้าจะทำตามที่คุณท่านต้องการนะคะ ป้าจะไม่บอกใครเลยจะเก็บเป็นความลับเลย นะคะ
แม่สาย
ตกใจเลยอะไร
เมื่อกี้คุณท่านเขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ปกติดี
ไม่จริงอะเมื่อกี้ติ๊กได้ยินเสียงคุณท่านนะคะคลางเสียงดังมากอืออาอืออาอะไรก็เหมือนจะพูดอะไรนะคะ หรือว่าคุณท่านอาการกำเริบคะ
ก็บอกแล้วไงคุณท่านไม่ได้เป็นอะไร ถ้าเป็นอะไรน่ะฉันจะไปบอกคุณเดือนเต็มเอง
โอ้ยเดี๋ยวสิคะแม่สายบอกติ๊กก็ได้หรือติ๊กไปบอกให้
เอ๊ะก็บอกว่าไม่มีอะไรไงมีแล้วจะบอกเอง
แม่สายบอกติ๊กหน่อยเถอะค่ะเนี่ยติ๊กอยากรู้มากเลยนี่ค่ะ
บอกไปเลยไม่ต้องมาสอดรู้สอดเห็นบอกว่าให้
แม่สายบอกติ๊กหน่อยเถอะนะ
ไป
เผื่อติ๊กช่วยอะไรได้ไงคะ
ไป
แม่สายนี่
นี่
กีดกันจังเลยเนี่ย
จะไปไม่ไปจะไปไม่ไปไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม
แม่สายโอ๊ยเปียกหมดแล้ว
ไม่ไปใช่ไหม ฮะ ไป
โอ๊ย
เรื่องคุณท่านกับเด็กนิ้วเนี่ย จะปิดไปได้นานอีกแค่ไหนนะ
อุทัย ฉันสั่งให้จับตาดูพีทเอาไว้ แล้วรายงานให้ฉันรู้ทุกเรื่องแต่นี่อะไร พีทไปจ้างวงหมอลำซิ่งแม่โบราทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่อง นายนี่มันไม่ได้เรื่อง ฉันไม่น่าไว้ใจคนขี้เมาอย่างนายเลย
ทำไมคุณแม่พูดกับน้าอุทัยแรงขนาดนั้นล่ะครับ เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ
เขาเป็นแค่คนงานพี่จะไปสนใจอะไรเรา
น้าอุทัยทำงานกับเรามาหลายปี ผมเคารพเขาเหมือนญาติไม่ใช่คนงานครับ คุณแม่ให้เกียรติเขาด้วยนะครับ อย่าใจร้ายกับเขานักเลย
ใจร้ายอะไร อย่ามากล่าวหาแม่นักเลยพีท
และที่คุณแม่บังคับให้น้าอุทัยเรียกชื่อผมเต็มๆว่าคุณพิชยะเนี่ย อันนี้เรียกว่าใจร้ายหรือเปล่าครับ
อุทัยบอกพีทเหรอ
คุณแม่ห้ามไปลงโทษน้าอุทัยนะครับ ถ้าผมรู้ผมไม่ยอมแน่ ติครับ
คะ
ฝากบอกคุณแม่ด้วยนะครับว่าผมไปทำงานที่ขอนแก่น
อ๋อแต่ว่าคุณเดือนเพิ่งไปขอนแก่นเมื่อเช้านะคะเห็นว่าจะไปตรวจลงสีกับคุณอุทัยนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับ แม่ไปเอาเรื่องน้าอุทัยต่างหาก
คุณเดือน
ความเมาไม้ของนายทำให้ชีวิตฉันกับลูกพัง แล้วยังมีหน้ามาดื่มเหล้าอีกเหรอ ใช้ทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่างใช้ให้กีดกันอีนางสาก็ทำไม่ได้
ไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามกีดกันนะ แต่คุณพิชยะยังติดต่อกับหนูสาอยู่เนี่ย ก็เพราะหนูสาเนี่ยช่วยดูแลสุข
สุขไหน นายมีอะไรปิดบังฉัน สารภาพเลยนี่เลยนะ
คุณพิชยะพาคนบ้าคนหนึ่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช ผมไปสืบมาแล้ว เธอชื่อสุข เขาเป็นคนบ้าอยู่ที่วัดพระธาตุขามแก่นมานานแล้ว ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีญาติ
แล้วพีทไปรู้จักมาได้ยังไง
ตอนเกิดเหตุบั้งไฟตกใส่คุณพิชยะ คนที่สุขก็ได้รับอุบัติเหตุไปด้วย คุณพิชยะก็เลยไปรักษาสุข หนูสากับคุณพิชยะก็เลยไปเยี่ยมสุขอยู่บ่อยๆครับ
อีสานี่มันร้ายกาจจริงๆเอาคนบ้ามาเป็นข้ออ้าง เรียกร้องความสงสารจากพีทนั่นเหรอ
น้าอุทัย นี่คุณแม่ลงโทษอะไรน้าอุทัยหรือเปล่าครับ น้าอุทัยไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้น้าอุทัยเป็นคนของผม ถ้าคุณแม่จะลงโทษอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยครับ
ขอบคุณคุณพิชยะนะครับที่เป็นห่วง คุณเดือนไม่ได้ลงโทษอะไรผมครับ
ถ้าพีทไม่เชื่อ พีทก็ไปเช็คกล้องวงจรปิดได้เลยว่าตั้งแต่แม่เข้ามาเนี่ยแม่ทำงานอะไรบ้าง แม่ไม่ได้ว่างไปตามผู้หญิงเหมือนพีทนะ
คุณแม่อย่าพานสิครับ
พีท ด่าแม่ว่าพาลเหรอ ครั้งที่แล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยพี่ก็ด่าว่าแม่บ้า ตั้งแต่พี่รู้จักกับอิสามาเนี่ยพี่ด่าแม่2 ครั้งแล้วนะ
คือผมไม่ได้ด่านะครับ
พี่ด่าแม่ พี่ก็ฟึดฟัดใส่แม่ด้วยอ่ะ แม่รักพีทนะ แม่ทำทุกอย่างเพื่อพีทตั้งแต่พีทเกิด แล้วนี่อะไรอ่ะพีทตอบแทนแม่ ตอบแทนแม่แบบนี้น่ะเหรอ
คุณเดือนใจเย็นๆนะครับ
โอเคครับ ถ้าคุณแม่เข้าใจว่าผมด่าคุณแม่ ผมขอโทษแล้วกันนะครับ ผมขอตัว
อิสา อุทัย พีทพาอีบ้านไปรักษาตัวที่ไหน
สาสิไปยามปลาสุกแม่นบ่
แม่นจ้ะไอ้หิน
เออจั่งซั้นเดี๋ยวอ้ายพาไปอ้ายก็อยากไปยามปลาสุกคือกัน
อ๋อไปจ้ะ
แม่น สากับหินน่ะ ออกไปเยี่ยมป้าสุกแล้วเด้อ
โอเคครับไอ้เขียว ไอ้น้องสากำลังเดินทางไปเยี่ยมป้าสุครับคุณพีท เอ้าโอ้ยจะเป็นฝ่าวไปซะแล้วเว้ย